สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ ประกาศสถาปนาพระเกียรติยศ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดินทร์ จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร พระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงพระอนุสรณ์ถึงสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจริญสุวัฒโน พระชนมายุ หนึ่งร้อย ปีพรรษา แปดสิบ ซึ่งสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีพระคุณูปการเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเป็นพระอภิบาลถวายโอวาทานุศาสตร์ ในระหว่างทรงผนวด ทรงเป็นพระมหาเถระที่ทรงพระราชศรัทธานับถือยกย่องอย่างสูง ในฐานะครูฐานียบุคคล เมื่อสิ้นพระชนม์ทรงพระกรุณาโปรดถวายพระโกศกุดันใหญ่ทรงพระศพ แถมพระโกศกุดันน้อย เพื่อเพิ่มพูนพระเกียรติยศ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประดิษฐานภายใต้เศวตฉัตรสามชั้น แวดล้อมด้วยเครื่องประกอบพระเกียรติยศ ณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร และได้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายมาเป็นลำดับ อีกทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระรูป สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ไว้เป็นที่สักการะบูชา ประดิษฐานณวัดบวรนิเวศวิหารสืบไปชั่วกาลนาน บัดนี้ถึงวาระที่จะพระราชทานเพลิงพระศพอันเป็นปัจฉิมวาระแห่งการพระราชกุศล ทรงพระราชดำริว่า สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นที่เคารพเลื่อมใสอย่างยิ่งของพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่ามาตลอดพระชนชีพ โดยทรงมั่นคงในพระธรรมวินัยเพียบพร้อมด้วยพระคุณธรรมและพระขันติธรรมอันสูงส่ง ทั้งได้ทรงดำรงตำแหน่งสกลมหาสังฆปรินายก เป็นประธานในพุทธจักรแห่งสยามรัฐสีมายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี ทรงทำนุบำรุงพระบวรพุทธศาสนา เป็นหิตานุหิตประโยชน์แด่พุทธจักรและอาณาจักรไทยอย่างไพศาล ควรได้รับพระเกียรติยศเพิ่มขึ้นเป็นกรณีพิเศษ จึงทรงพระกรุณาโปรดถวายพระโกศทองน้อยทรงพระศพ โดยอนุโลมตามโบราณราชประเพณี จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าพนักงานจัดฉัตรตัดเหลืองห้าชั้น กลางก้ามพระโกศถวายเป็นเครื่องเพิ่มเติมพระเกียรติยศให้ปรากฏสืบไป ประกาศณวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด เป็นปีที่ เจ็ดสิบ ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลออกพระเมรุ พระราชทานพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจริญสุวัฒโน ณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร ในโอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จในการนี้ด้วย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงประเคนพัดรองที่ระลึกงามพระเมรุแด่สมเด็จพระราชาคณะที่จะถวายพระธรรมเทศนา ทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศที่หน้าพระอาสน์ พระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่หน้าธรรมาสน์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม ทรงศีล พระพรหมมุนีวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามถวายพระธรรมเทศนา เมื่อจบแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระสวดธรรมกถา พระสงฆ์สี่รูปสวดธรรมกถา ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ ทรงทอดผ้าไตรถวายพระธรรมเทศนาและพระสวดธรรมกถา พระสงฆ์สดับปกรณ์ ทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ในการนี้ทรงประเคนพัดรองที่ระลึกงามพระเมรุแด่พระสงฆ์ที่สวดมาติกา รวมทั้งพระสงฆ์จีนนิกาย และพระสงฆ์อนัมนิกาย จบแล้วทรงกราบพระพุทธรูปที่หน้าเครื่องนมัสการ ทรงกราบที่หน้าพระโกศพระศพ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าเตียงพระสวดพระอภิธรรม แล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปวัดถ้ำพระพุทธโกสี อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ ซึ่งคณะกรรมการวัดร่วมกับพุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธา จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แทนอุโบสถไม้ทรงไทยหลังเดิมที่ทรุดโทรม สร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วัดถ้ำพระพุทธโกสีนี้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า เป็นวัดเก่าแก่ที่ปล่อยถูกลกร้างหลายครั้ง ต่อมาได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะ และมีพระสงฆ์จำพรรษาต่อเนื่อง มีการพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติศาสนกิจทางพระพุทธศาสนา พื้นที่วัดติดกับถ้ำ ภายในถ้ำมีพระพุทธรูปสำคัญ ปัจจุบันมีพระครูรัตนสิกขการ หรือพระปิยธรรมโมเป็นเจ้าวาด พระสงฆ์จำพรรษาห้ารูป โอกาสนี้ประทานสิ่งของแก่ประชาชน พร้อมส่งเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้า ป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์พูดและขยับตัวไม่ได้ และผู้ป่วยขาซ้ายพิการ ตลอดจนส่งเยี่ยมประชาชนที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึงด้วย ค่ำวันนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จแทนพระองค์ไปโรงแรมมาดารินโอเรนเต็ลกรุงเทพประธานรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือซีไรต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนนักเขียนในกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศและเผยแพร่วรรณกรรมดีเด่นของไทยและประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สู่เวทีโลกมีนักเขียนจากสิบประเทศอาเซียนเข้ารับประทานรางวัล สำหรับประเทศไทยคณะกรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์ให้นวนิยายเรื่องไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตของวีรพร ทิติประภาได้รับรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือซีไรต์ของประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเรื่องราวที่สะท้อนภาพความล้มเหลวของการบริหารจัดการชีวิตในสังคมเสพติดสินของคนหนุ่มสาวยุคใหม่แสดงให้เห็นผลกระทบของการเผชิญหน้าระหว่างมายาคติกับอุดมคติของสถาบันครอบครัวไทยผู้เขียนนำเสนอผ่านสุนทรียภาพทางภาษามีภาวะกระทบอารมณ์สูงยิ่งสามารถสรรสร้างคำและประโยคที่เป็นอัตลักษณ์ได้ดีเป็นอุทาหรณ์ด้านกลับสำหรับคนรุ่นใหม่เพื่อการหลุดพ้นจากความบอดใบ้ทางปัญญาและไร้ศรัทธายึดเหนี่ยว วันนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุขเชิญแจกันดอกไม้พระราชทานไปมอบให้นายอาศิษย์พิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีซึ่งพักรักษาอาการลำไส้อักเสบเฉียบพลันที่ตึกภปรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มาตั้งแต่วันที่หกธันวาคมที่ผ่านมาสร้างความปลื้มปิติแก่นายอาศิษย์และครอบครัวเป็นล้นพ้น วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่นำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนที่ประสบภัยหนาวณหอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ อำเภอจุนจังหวัดพะเยามีนายกองเอกดิษฐรวัชโรไทยประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดพะเยาร่วมมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานให้แก่นักเรียน สามร้อยห้าสิบห้า ผืนและราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอจุนอีกจำนวน ห้าร้อย ผืนนอกจากนี้ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้นำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบให้กับนักเรียนเข้าใหม่ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบ็ตตี้ดูเมนตำบลผาช้างน้อยอำเภอปงและมอบให้กับราษฎรชาวไทยภูเขาที่ประสบภัยหนาวเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยหนาวโดยเฉพาะผู้ยากไร้ผู้สูงอายุเด็กและผู้พิการรวมทั้งได้นำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบหก อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านจำนวน สองร้อยสี่สิบเจ็ด ชุดและราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอเวียงสาจำนวน ห้าร้อย ชุด จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ